คือพี่จะไปซื้อ Desert พี่จะเอารถที่พี่เพิ่งซื้อมาเพิ่งถอยออกมาเลยอ่ะพี่ซื้อรถมัสแตงได้แล้วนะครับ อันนี้เลยครับเอาเลยครับอ๋อพี่เขาบอกปืนมันแรงได้ครับเผื่อเอาไปยิงปากเด็กน้อยอะไรเงี้ย
วันนี้พี่ก็มีเว็บหาเงินเข้า wallet ง่ายๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บสองสามสี่เกมก่อนอื่นเลยนะครับให้เรากดเข้ามาที่สมัครสมาชิกครับหลังจากนั้นให้เรากรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านและให้ยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับสำหรับอีเมลนะครับก็ต้องเป็นอีเมลจริงเท่านั้นนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์จริงนะครับ และอย่าลืมยืนยันรหัสนะครับผมก็ต้องใส่ให้ตรงด้วยนะครับหนึ่งหนึ่งหกเก้าห้ารู้จักมาจากเว็บไหนนะครับให้เราเลือกเป็น YouTube นะครับแล้วก็กดยืนยันการสมัครไปเลยสำหรับวิธีการดึงเงินง่ายๆนะครับให้เรากดเข้ามาที่เติมเงินเลยนะครับจะมีหน้าต่างแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับผมสำหรับช่องทางการเติมเงินด้วย True Money Wallet นะครับให้ใช้เบอร์ Wallet ที่เราสมัครเท่านั้นนะครับผมในการโอนนะก็โอเคกดโอเคไปแล้วก็เลือกช่องทางเป็นเติมเงินด้วย True Money Wallet ให้เราโอนเงินนะครับผมไปที่เบอร์ Wallet นี้ได้เลยนะครับอ่านชื่ออ่านอะไรให้เรียบร้อยด้วยหลังจากโอนเสร็จนะครับให้เรานำเลขอ้างอิงมาใส่ได้ที่ตรงนี้เลยเมื่อเราใส่เลขอ้างอิงเสร็จนะครับให้เลือกหัวข้อเป็นถุงเงินนั่นเองนะครับผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยสำหรับวิธีเล่นเกมนะครับก็กดเข้ามาที่เริ่มเกมครับในที่นี้จะเลือกเล่นเป็นเกมปามีดนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะครับวิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับด่านหนึ่งจะมีมีดอยู่ห้าเล่มนะครับในเกมมันจะมีแอปเปิลสีแดงและสีเหลืองนะครับถ้าเราปามีดโดนแอปเปิลสีแดงจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีเหลืองนะครับจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์คือหลอดที่อยู่บนสุดของเกมนะครับถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้เงินและส่วนเราจะตายก็ต่อเมื่อปามีดชนกันนั่นเองนะครับถ้าเล่นครบห้าด่านจะมีสุ่มเพิ่มอีกผมไปซ้อมเล่นมาแล้วนะครับก็เกมปามีดนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นเก่งๆนะครับบอกเลยนะครับสำหรับเกมนี้รวยแน่นอนโอเคครับหลังจากเราเล่นเสร็จนะครับวิธีถอนเงินก็ง่ายๆเลยนะครับกดเข้ามาที่ถอนเงินส่วนตัวผมเล่นได้แปดร้อยหกสิบสี่บาทนะครับผมก็จะโอนออกเป็นแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกหกสิบสี่บาทเก็บไว้ต่อยอดก็กดไปที่ไปยังนะครับแล้วก็เลือกเป็น True Money Wallet ของเรานะครับผมก็บอกก่อนนะครับว่าต้องเป็นเบอร์ Wallet ที่เราสมัครเท่านั้นถึงจะโอนออกได้นะครับหลังจากนั้นให้เรากดทำรายการนะครับผมเมื่อเราทำรายการถอนเงินเสร็จนะครับผมเงินก็จะเข้า Wallet เลยนะครับตอนแรกมีทั้งหมดสามสิบแปดบาทนะครับผมเมื่อเงินเข้า Wallet ตอนนี้มีทั้งหมดแปดร้อยสามสิบแปดบาทแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเว็บสองสามสี่เกมเล่นได้จริงและถอนได้จริงแน่นอนนะครับตอนแรกเติมไปแค่ร้อยบาทนะครับผมได้กลับมาทั้งหมดแปดร้อยกว่าบาทเลยนะครับผมสำหรับเว็บนี้คุ้มจริงๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมไปดูคลิปกันต่อเลยไป
เหี้ย
ไอสุนีลูกชิ้นชีฟู้ดไอ้มึงจะโง่นะหนึ่งสร้างรอเลว
ลวงหนึ่ง ลวงสอง ลวงหนึ่ง
ซีพี่มานานแล้วครับพี่คือที่หนึ่งในวงการ
เอาสวัสดีครับน้องๆอ่ะคือเมื่อกี้พี่ฝันนะครับในความฝันพี่ฆ่าคนตายฆ่าคนเป็นสิบกว่าคนด้วย Desert เอา อันนี้ไม่ใช่ Desert หรอครับเนี่ยโอ โอเคครับผมก็คือว่าวันนี้พี่จะพานะครับไปซื้อ Desert นั่นเองนะคือว่าเนี่ยปืนที่พี่ถืออยู่มันไม่ใช่ Desert นะครับมันเป็นปืนอะไรก็ไม่รู้มันก็แก๊กอะไม่ชอบเลยอะพี่ต้องการ Desert นะครับสีทองลากหัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อ Desert นะครับก็มีอ่ามันเป็นงานนะครับผมที่จัดอยู่นั่นก็คืองาน ซี ดี ซี นะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปซื้อปืนอื่นๆด้วยแต่ว่าพี่อยากแบบอยากซื้อ Desert มากกว่านะเพราะว่าเป็นปืนที่พี่เล่นประจำแต่ว่าลูกซองก็เล่นประจำนะใครแบบไม่บอกไม่เห็นได้ศรรามเลยลูกซองเล่นปืนเดียวอะไรครับกูเล่น Desert โอเคครับก็ <clears throat> การจะไปงานของพี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้วคือ พี่ต้องขอบคุณน้องๆหนูๆไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า ขอบคุณจริงๆจากใจพี่เลยคือถ้าพี่ไม่มีน้องๆพี่ก็ไม่มีวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องๆจริงๆนะครับเดี๋ยววันเนี้ยคือพี่จะไปซื้อ Desert พี่จะเอารถที่พี่เพิ่งซื้อมาเพิ่งถอยออกมาเลยอ่ะเป็นรถป้ายแดง น้องๆแบบอาจจะสงสัยอ่ะพี่ซื้อรถมัสแตงได้แล้วนะครับต้องขอบคุณน้องๆอีกรอบหนึ่งนะโอเคไป วันนี้ก็วางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปซื้อ Desert กันดีกว่าหาไหม
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty.
ก็เดี๋ยวพี่จะเอารถมัสแตงของพี่เนี่ยแหละนะครับขับไปงาน ซี ดี ซี เด็กๆน้องๆหนูๆไม่ต้องตกใจนะครับก็มัสแตงกวาด เปิดประตูเลยแล้วกัน รถแรงจะออกตัว เหมือนพวกคนรวยเลยแบบเอารถออกจากอู่อะไรเงี้ย เอาลงไงวะ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put twenty-sixes on benzos, dirt roads.
อืม อุ้ยเฮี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 ยพ่อมึงพ่อมึง อ้าม เด็กๆน้องๆหนูๆน่าจะตกใจกันใหญ่พี่เอารถมาแต่งไปอ่ะ ของแท้ด้วยไม่พูดเยอะนี่หว่าลืมเปิดสวิตช์ เดี๋ยวไปเจอกันงานเกมละอุ้ยพูดผิดเอาใหม่ เดี๋ยวไปเจองาน ซี ดี ซี เลยไปละ โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาถึงงาน ซี ดี ซี แล้วนะครับผมหรืองาน บี บี กันที่พี่จะมาหา Desert นั่นเองนะครับแต่ว่า คือเอ่อเห็นตากล้องบอกว่าตากล้องมันหิวข้าวนะครับก็เลยเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินก่อนก่อนที่จะเข้างานละกัน ก็ไม่รู้นะครับว่าเอ่อในงานมีอะไรบ้างนะครับยังไม่ได้ไปเดินดู กูจะมาหา Desert ให้ได้อะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับก็ถ้าไม่มีก็คงต้อง fail นะแต่ว่ามันเป็นปืนที่แบบมันต้องได้อะครับเด็กๆคือถ้าปืนนี้มันไม่มีก็คือมันไม่ได้เนาะ ไปหาอะไรกินกันก่อนปะ โอเคเจอร้านแล้วครับผมอะไรเนี่ย ร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับเขาเข้าไปเถอะนะครับไม่ได้ซีเรียสเข้าไปเลย โอเคครับผมก็ด้านในไม่รู้ว่าจะพูดได้เสียงดังหรือเปล่าก็ขอตัวกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเราพาไปชมงานนะครับเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนละกันคือหิวแล้วอ่ะ สั่งอะไรของแพงๆมีไหมครับร้านนี้ อันนี้ใช่เนื้อปลาวาฬหรือเปล่า
เป็นเนื้อปลาแซลมอนครับ
มีกะเพราตับยูนด้วย
ไม่มีครับ
เอาชุดนี้สองชุดครับ
ครับผมเป็นแซลมอนโลเวอร์สองที่นะครับ
ครับผมมันหงิดอยากแดกกะเพราตับยุงแถวนี้ไม่มีนะครับมีแต่พวกแบบอาหารแบบนี้ไม่ค่อยอินเลยไม่เป็นไรแดกๆไป อาหารมาแล้วเหรอครับ คือเมื่อกี้พี่ฝันอยู่เลยอ่ะ ฝันว่าในฝันของพี่เนี่ยคิดว่าฆ่าคนไปสิบกว่าคนพี่ฝันร้ายอะครับโอ้โหดีนะมีคนมาปลุกขึ้นมาพอดี อย่างนี้ต้องรีบไปซื้อ Desert มาป้องกันตัวละโอเคครับผมก็อาหารตอนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ก็มื้อนี้หมดไปไม่เท่าไหร่ครับหมื่นหมื่นหมื่นกว่าๆนี่แหละ อันนี้ก็เป็นไข่ปลาคาเวียร์ที่แพงที่สุดนะเนี่ย โคตรอร่อยอือหือ อือหือ อือขาวเจาะเลย โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานเลยตอนนี้ก็ นะผ่านมาเกือบหลายล้านปีแล้วคุณรออาหารมานะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานเลย
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายคนในไอจีก็บ่มีใจแต่ที่ไงดีบ่ไม่มีใครเฟซก็เงียบ
เอ้า ปกติสั่งไปออเดอร์หมื่นกว่า อันนี้ทำไมเขาคิดพันเจ็ดอ๋อมีส่วนลดโอเค มาจ่ายเลย ครับผม ครับผม อ่า ชิวชิว โอเคครับผมก็หลังจากเรากินโอมากาเสะอ่าหัวแล้วเออเกือบเกือบหมื่นนะก็ กินกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูปืนกันเลยดีกว่านะครับก็ Desert ที่พี่สั่งไว้นะครับเดี๋ยวพี่ลองลองไปดูก่อนนะไม่รู้ว่าร้านไหนจะมีหรือเปล่านะครับค่อนข้างหายากเลยนะสำหรับ Desert ตามมา โอเคครับก็เรามาละ Desert Desert ครับ นี่ไง Desert นะขอ test หน่อยครับพี่
ได้ครับ
test test
เอาได้หยิบเลย
หยิบได้เลยเหรอ
หยิบได้เลยครับ
อุ้ยช่วยหยิบให้หน่อยครับ พอดีหนักอะครับหนักคล้ายๆรถยนต์สองคันเนี่ยโคตรหนัก เหมือนแบบถือข้างเดียวไม่ไหวอะต้องถือสองข้างอะ Desert นะมึงเห็นใช่ไหมปืนที่บ้านกูถืออะถือข้างเดียวแบบสบายป๋อเลยแต่ Desert ต้องถือสองข้างนะมันหนักมากนะ แต่ว่ามันไม่มี skin สีทองไม่รู้ว่าลด magazine หรือเปล่านะ เสียงเพลงดังชิบหายเลยเดี๋ยว เดี๋ยวลอง test นี้ก่อนนะครับก็ถ้าได้กูเอาเลยกระบอกเนี้ย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะดู เอ เค ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ นี่หรือเปล่าเนี่ย กล่องนี้นะ เฮ้ยมาร้องอะไรกันตอนนี้อ่ะอืมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอ๋อลืมไปครับไม่ใช่พี่ถ้าพี่ร้องอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้อะช่องเนี้ย ยิงได้เลยใช่ไหมครับ โอครับ เอานะครับ อันนี้เลยครับเอาเลยครับเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะแต่เอาก่อน ทำไมหรอก็ไม่จ่ายอยู่แล้ว พี่ครับขอดู เอ เค ด้วยครับ อ๋อกล่องนี้กล่องนี้ไม่ใช่กล่องนั้น
ไอ้กล่องนี้ก็ให้ไปด้วยนะ ถ้าจะเอาเป็น Star Solid Case หายากเลยอะ
ครับผม ครับ อือหือโคตรเท่ เหมือนตอนที่แบบพี่อยู่ในความฝันน่ะเนี่ยพี่จำได้เลยตอนที่พี่ในสนามรบอ่ะ เนี่ยคล้ายๆอันนี้เลย อันนี้เป็นเหล็กทั้งทั้งตัวปืนเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ยิง test แค่สองนัดพอนะมันแรง
ครับ ได้ครับอ๋อพี่เขาบอกปืนมันแรงได้ครับเผื่อเอาไปยิงปากเด็กน้อยอะไรเงี้ยอุ้ยโทษที ขอยิงแบบระยะนี้นะ โคตรหนักแม่งโคตรมันอ่ะ เออ ฮะ โคตรถี่ยิงแล้วแบบเหมือนปืนจริงอ่ะ โคตรหนัก ลองดูบรรยากาศรอบๆงานอันนี้เป็นงานเอ ซี ดี ซี นะครับเนี่ย ฮะ Hey, uh
How you doing?
uh what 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 do you dating?
What am I looking for to buy?
Yeah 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 forty forty five.
Uh, plate carrier,
อ่า yeah ชุดเกราะ
uh, four mags.
Yeah, four back.
Yeah.
โอเค thank you and you นับดู ให้ ชิลชิลโอเคครับผมก็ตอนแรกว่าจะมาเอาแค่ Desert แต่ว่าคืออยากได้ เอ เค ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะไปเอาอีกกระบอกหนึ่งนะ เพราะว่ามาทั้งทีก็ซื้อให้สุดไปเลยละกัน โอเค ไป ไปหาร้าน กูรู้ละ เอาปืนอะไรดี อยากได้ พี เก้าสิบ น่ะ เออ พี เก้าสิบ แบบ ไม่รู้มันเป็นยังไงนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีมันมีขายมันมีน่าจะมีเนาะ เออ ไป มี พี เก้าสิบ ไหมครับ พี เก้าสิบ ขอ พี เก้าสิบ ด้วยปืน พี เก้าสิบ มันเป็นไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่อัดแก๊ส ก็เลย เอามาเฉยๆอ่ะ อยากอยากแบบอาจจะไป test ทดสอบด้วยใช่ป่ะ ไปทดสอบด้วยว่าแก๊สกับไฟฟ้ามันต่างกันยังไง เออเดี๋ยวมีรีวิวนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอา พี เก้าสิบ แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้าน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เรากลับถึงบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปซื้อมานะครับ ไปเดินงาน ซี ดี ซี นะครับผมก็ได้มานะครับเป็น เอ เค แล้วก็ Desert แล้วก็มี พี เก้าสิบ ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาทำการรีวิวให้นะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
กูจะบินอยู่บนอากาศ กูยังไม่พอแต่กูยังไม่ตายกูได้ยัง บอกใจว่าอย่าเพิ่งท้อที่ทำทุกวันเพื่อตายายในวันที่กูได้ร้องถึงแม้ว่ามันจะเคยพัง ที่ทำมันยังไม่พอ